สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ขับรถได้กลิ่นไหม้จนต้องเลี้ยวเข้าอู่ถึงเจอต้นเหตุเลขทะเบียนรถต้องมาแล้ว หลายเป็นคลิปไวรัลที่คนแห่รับชมมากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านวิวเลยทีเดียวหลังผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่อู่บอกว่าขับรถแล้วได้กลิ่นไหม้จนต้องเลี้ยวเข้าอู่เพราะกลัวว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหากระทั่งเจอต้นเหตุปรากฏว่าพบงูแอบเข้าไปใต้ท้องรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก่อนจะตายเพราะความร้อนช่างช่วยกันดึงศพงูขนาดใหญ่ออกมาจากใต้ท้องรถในสภาพไม่โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าโอ้แม่เจ้าเจ้าของรถบอกว่าขับรถแล้วได้กลิ่นเหม็นไม่สุดท้ายมาที่ร้านพี่เขยคิดว่ามีอะไรใต้เครื่องสุดท้ายเจอจ้าไม่ใช่อะไรนะน้องเหลือมตัวเบ้อเร่องูเหลือมยักษ์แม่แอนงูรถเสียวขาแปบ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วต่างเข้ามาสอบถามหมายเลขทะเบียนของรถคันดังกล่าวสำหรับเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวคือ เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด เลขทะเบียนรถ เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ